สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องโรคหลอดเลือดในสมอง Stroke or Cerebrovascular Disease นะครับ เริ่มรับชมรับฟังได้เลยครับ
สถานการณ์ของโรคไม่ติดต่อ โรคหลอดเลือดในสมอง โรคหลอดเลือดในสมองเป็นปัญหาสำคัญทั่วโลก ปัจจุบันยังไม่มีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดในสมองเกิดขึ้นใหม่ราว สิบห้า ราย ขออภัยค่ะ เกิดขึ้นใหม่ราว สิบห้า ล้านรายต่อปี เสียชีวิตประมาณ ห้า ล้านราย ที่เหลือเป็นพิการส่วนใหญ่ สองในสามของโรคผู้ป่วยนี้ โรคนี้เกิดขึ้นในประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนา รวมถึงประเทศไทย สำหรับสถานการณ์ของโรคนี้พบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดในสมองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ รายต่อแสนราย หรือร้อยละสองโดยประมาณ การวัดทางวิทยาการระบาด ดัชนีอนามัยที่ใช้ในการรายงานสถานการณ์ของโรคหลอดเลือดในสมอง โรคหลอดเลือดในสมองเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญในประเทศไทย กล่าวคือ นอกจากเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตประมาณร้อยละสิบของสาเหตุการเสียชีวิตทั้งหมดแล้ว ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญลำดับหนึ่งในเพศชายและเพศหญิงค่ะ
อุบัติการณ์นะคะ Incidence นะคะ ในปัจจุบันประเทศไทยยังขาดข้อมูลอุบัติการณ์โรคหลอดเลือดสมองที่เชื่อถือได้ โครงการศึกษาวิทยาโรคหลอดเลือดสมองในประเทศไทยได้ทำการสัมภาษณ์ตรวจร่างกายและตรวจเลือดอาสาสมัครจำนวนประมาณ สองหมื่น คน จากกรุงเทพมหานครพื้นที่ สี่ ภาคของประเทศในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามข้อมูลอุบัติการณ์โรคหลอดเลือดสมองที่มีการศึกษาในแถบเอเชีย สี่ การศึกษาคือในเมืองโอกินาวาและเมืองโอยาเบะ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศไต้หวัน และประเทศจีน พบว่าอุบัติการณ์มีความแตกต่างกัน กล่าวคืออุบัติการณ์ในประชากรมีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเท่ากับ สองร้อยหนึ่ง ถึง สี่ร้อยแปดสิบสาม ต่อ หนึ่งแสนต่อปี และคาดว่าอุบัติการณ์ของประเทศไทยไม่น่าจะต่ำกว่านี้ ความชุกนะคะ Prevalence ความชุกโรคหลอดเลือดสมองในประเทศไทยสูงขึ้นตามลำดับ โดยมีการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พบความชุกในประชากรอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี เท่ากับ หกร้อยเก้าสิบ ต่อประชากร ต่อมาในการศึกษาซึ่งเก็บข้อมูลในประชากรผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบ ปี ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พบความชุกเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้า ต่อ หนึ่งแสน ประชากร และล่าสุดจากการศึกษาโรคหลอดเลือดในสมอง ซึ่งวิเคราะห์ข้อมูลอาสาสมัครอายุตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงแปดสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงครับ Risk Factor โรคหลอดเลือดสมองสามารถเกิดจากปัจจัยเสี่ยงหลายชนิด อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่มีความสำคัญ และพบได้บ่อยได้แก่ อายุมาก ความดันโลหิตสูง การสูบบุหรี่ เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง หัวใจเต้นผิดจังหวะ Atrial Fibrillation การออกกำลังกาย ภาวะอ้วน การค้นหาผู้มีปัจจัยเสี่ยงและควบคุมการรักษา ตลอดจนการปรับเปลี่ยน พฤติกรรมให้เหมาะสมนะครับ จะสามารถลดความเสี่ยงของการติดโรคหลอดเลือด สมองได้ครับ เหตุผลในการเลือกโรคดังกล่าวมารายงานนำเสนอนะครับ จากการศึกษานะครับ นักศึกษาได้เล็งเห็นความสำคัญของโรคหลอดเลือดสมอง Cerebrovascular Disease or Stroke เป็นหนึ่งในโรคที่มีการ เจ็บป่วยเฉียบพลันที่ทำให้ผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ และเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในประชากรทั่วโลก จากสถิติขององค์การอนามัยโลกคาดการณ์ไว้ว่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดสมอง ห้าจุดเจ็ด ล้านคนครับ
ค่ะ องค์ประกอบและธรรมชาติของการเกิดโรคนะคะ จะประกอบด้วย สาม ปัจจัยสำคัญค่ะ ได้แก่สิ่งที่ทำให้เกิดโรคนะคะ ก็คือ agent นะคะ host ก็คือมนุษย์ค่ะ สิ่งแวดล้อม environment ค่ะ ระยะของการเกิดโรคนะคะ Pre-pathogenesis period นะคะ ก่อนที่มนุษย์จะเกิดโรคปฏิกิริยา จะทำปฏิกิริยาซึ่งกันและกันของ agent host แล้วก็ environment นะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้การทำให้เกิดโรคค่ะ ระยะของการเกิดโรคนะคะ Pathogenesis period ค่ะ ก็คือระยะเริ่มแรกของการเกิดโรค ระยะเริ่ม มีอาการของโรคค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็คือระยะที่มีอาการของโรคค่ะ ที่ดำเนินไปมากก็คือเป็นระยะพักฟื้นแล้วก็ เสียชีวิตค่ะ องค์ประกอบของการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ ก็คือความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองค่ะ ก็คือควรควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อ เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอทนะคะ ในผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี เป็นเบาหวานหรือโรค ไตเรื้อรังค่ะ และควรควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อ เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอทนะคะ ใน ผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี สาเหตุ ที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ โรคเบาหวาน คอเลสเตอรอลในเลือดสูง โรคอ้วน การขาดการออกกำลังกายค่ะ การสูบบุหรี่จัดและการดื่มสุราเป็นประจำ การหยุดหายใจในขณะ หลับ ตอนกลางคืนค่ะ และการใช้สารเสพติด
แนวทางในการป้องกันและควบคุมโรค การป้องกันโรคหลอดเลือดสมองทำได้ด้วยการค้นหาปัจจัยเสี่ยงและควบคุมรักษาปัจจัยเสี่ยง นั่นคือควรวัดความดันโลหิตเป็นระยะ และหมั่นตรวจสุขภาพประจำปี เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้รู้ว่ามีความผิดปกติอะไรบ้างในร่างกายของเรา ไม่เพียงเท่านี้ควรปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิต เพื่อควบคุมระดับความดันโลหิตสูงให้คงที่ด้วย เช่น การออกกำลังกาย งดกินของเค็ม กินอาหารไขมันต่ำ ลดการบริโภคแอลกอฮอล์ และหากมีอาการสามารถพบแพทย์ได้ให้เร็วที่สุด ต่อไปเป็นแผนยุทธศาสตร์ แผนยุทธศาสตร์สุขภาพดีวิถีชีวิตไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กล่าวคือโรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคอัมพาต อัมพฤกษ์ องค์การอนามัยโลกได้ประมาณว่าทุกปีจะมีผู้ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองกว่า สิบห้า ล้านคนทั่วโลก โดยมีผู้ป่วยประมาณ ห้า ล้านคนพิการถาวรและอีกกว่า ห้า ล้านคนเสียชีวิต ซึ่ง สองในสามของผู้เสียชีวิตนี้อยู่ในประเทศกำลังพัฒนา และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นในทุกปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั่วโลกจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก สอง เท่า สำหรับประเทศไทยได้คาดการณ์ว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย และในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบว่าคนอายุ สิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปี มีความชุกของโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า หรือประมาณ ศูนย์จุดสี่ ล้านคน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อประชากร ศูนย์จุดห้า ล้านคน กลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ